สวัสดีครับ วันนี้ด็อกเตอร์บ้านๆหัวร้านระรุงรัง วันนี้ผมก็จะพาไปชมต้นกล้วย พิเศษครับ จะพิเศษยังไงไปชมเลยครับ นี่นะครับก็เป็นต้นกล้วยพิเศษที่ผมว่านะครับ เป็นต้นกล้วยแคระที่ปลูกไว้นะครับ ที่บ้านผมใช้เป็นต้นกล้วยเนื้อเยื่อนะครับ ผมไปซื้อมาตั้งแต่เป็นสิบกว่าปีที่แล้วนะครับ ต้นเล็กๆ เป็นกล้วยเนื้อเยื่อนะครับ สมัยนั้นสิบกว่าปีที่แล้วต้นเล็กๆ เท่านิ้วนี่ก็ต้นละห้าสิบบาทนะฮะพิเศษก็คือมีปลีกล้วย มีหวีกล้วยขึ้นที่กลางลำต้นนะครับ ที่ยอดนะครับ นี่นะฮะก็ที่สำคัญก็นี่ก็พวกที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็เอาไปตีเป็นเลขเป็นหวยได้ครับ เมื่อคืนผมก็คิดว่าจะเอาทำพิธีขอหวยนะครับ แต่ว่าฝนตกหนักด้วย ผมเลยไม่ได้ขอนะครับ มาตอนเช้าเนี่ยก็แล้วกันครับ นี่นะครับชัดนะครับนี่ก็มีแทงหน่อออกมาเทียบนะครับ สามสี่หน่อ สามสี่ต้นนะฮะไปดูนะครับ มีกี่ลูกนะฮะ มีกี่หวี มีอยู่กำลังออกมาสองหวีนะครับ หวีหนึ่งก็มีอยู่หกลูก อีกหวีก็มีได้สามลูกนี้สามสี่ลูกครับ น้อยมากครับแปลกครับต้นเล็กๆนะฮะ ต้นกล้วยแคระนะครับตีเป็นเลขเลยก็ไม่รู้เลยนะครับ แล้วแต่โชคครับ บ้านเลขที่ผมก็บ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งสามนะครับก็ฝากกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะเอามาลงให้ชมอีกนะครับ สำหรับวันนี้ดรบ้านหัวร้านโรงงานขอลาไปก่อน สวัสดีครับ ขอบคุณครับ ครับต้นกล้วยครับ